ปัญหาปัสสาวะเล็ดนะครับ หากไม่ใช่การออกกำลังกายและอาจจะไม่ใช่การนั่งเก้าอี้และมีวิธีอื่นอีกไหม
คุยเฟื่องเรื่องสูกับ DrJim
หมอก็จะประเมินดูครับว่าอาการไอจามปัสสาวะเล็ดเนี่ยรุนแรงขนาดไหน ถ้าเป็นระดับกลางๆ หมออาจจะมีตัวช่วย ไม่ว่าจะเป็นการใช้เลเซอร์ EBD หรือ Energy Based Device นะครับ ปัจจุบันถ้าจัดกลุ่มเป็นกลุ่มเลเซอร์ก็จะมีคาร์บอนไดออกไซด์เลเซอร์ใช้เพื่อยิงเพื่อให้ผนังช่องคลอดมีการฟื้นฟู รวมทั้งเอ็นที่ support หรือพยุงช่องคลอด และก็ท่อปัสสาวะ อันที่ 2 ก็คือเป็นเครื่อง High Frequency Focusing Ultrasound หรือที่เรารู้จักกันดีคือ HIFU ตรงนี้เนี่ยเขาจะส่งพลังงานลงไปที่เอ็นเยื่อบุได้ตรง เครื่องที่3เขาเรียกว่า Radio Frequency เป็นเครื่องที่ปล่อยคลื่นวิทยุลงไปทำให้เกิดการไหลเวียน มีการซ่อมแซมของผนังช่องคลอด อุ้งเชิงกราน กล้ามเนื้อและเอ็นที่ยึดโยงด้วยเช่นกัน ก็จะมีเทคโนโลยีอื่นๆ เพื่อช่วยการฟื้นฟูของกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็นการฉีดเกล็ดเลือดเข้มข้น หรือถ้ารู้จักกันดีในแง่ของ platelet rich plasma นะครับ ก็ฉีดเข้าไปบริเวณกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานตรงนี้ การใช้ hyaluronic acid หรือที่เรารู้จักกันดีในนามของฟิลเลอร์มาใช้ฉีดที่บริเวณข้างๆท่อปัสสาวะที่ผนังช่องคลอดส่วนหน้า บางคนอาจจะมีแนวคิดใหม่ หรือมีวิธีการใหม่ ซึ่งหมอกำลังศึกษาอยู่นั่นคือการร้อยไหมที่บริเวณช่องคลอดด้านหน้านั่นเอง สุดท้ายหากมันรุนแรงมากก็คงต้องผ่าตัด ดังนั้นการแก้ไขปัญหาปัสสาวะเล็ดในผู้สูงวัยในวัยทอง ก็เป็นด้วยประการฉะนี้ครับ
ทุกปัญหาสตรีมีคำตอบ ถาม DrJim สิคะ